สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่า จะกินหลายมันสิอ้วน อ้วน คำก็อ้วนสองคำก็อ้วนใจข่อยมากินกินอดอดอยากอยาก เพื่อให้ตัวเองหุ่นดีน่ะ บ่เอาดอกจ้ะ ข่อยเป็นคนมักกิน กินแนวแซ่บๆ ใจข่อยมาอดอยากละทิ้งทุเรียน ของทะเลปู หอยที่ข่อยชอบ แล้วก็มากินแต่ผัก แล้วมาควบคุมน้ำหนัก ควบคุมการกิน บ่เอาค่ะบ่มีความสุขค่ะ มีความสุขกับการกินค่ะ เออ ให้ข่อยอดอยากเพื่อให้หุ่นสวยบ่เอาหรอกค่ะ สู้ข่อยกิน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 อยากกินหยังกินเลย อยากกินทุเรียนหมอนทอง อยากกินปูอลาสก้า กินปลาหมึก หอมหอมปลาหมึกย่างหนวดหมึกเงี้ย ยำหนวดหมึกตำหนวดหมึกตำส้มตำใส่หนวดหมึกใส่หอยเชลล์หอยอะไร ให้ข่อยอดเรื่องนี่ข่อยยอมบ่ได้จ้ะ ข่อยยอมที่จะอ้วน อืม ข่อยออกกำลังกายเอาค่ะ เว้าแล้วก็ไปกิน กินคือเก่า หืม อืม ให้มากินอดกินอยาก บ้าบ่ เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้วเฒ่าแล้วก็ตาย แล้วก็ไม่ได้กิน ความสุขคือการกิน จะให้มาอดอยากกินผักทั้งชีวิต แล้วมากินอาหารเสริมลดความอ้วนหรืออย่างบอบอบอควบคุมน้ำหนักบ่เอา ควบคุมเฮ็ดหยัง อ้วนก็อ้วนไปออกกำลังกายเอา อืม เฮ็ดงานเยอะๆเอา กิน อืมเห็นบ่ มาอดอยากให้หยัง อยากกินหยังก็กินไปโลด เฒ่าบ่มีแข้วก็กินบ่ได้ มาควบคุมความอ้วนโอ๊ย หุ่นดีหุ่นสวย หุ่นสวยแล้วบ่ตายบ่ บางคนหุ่นสวยหน้าบ่บ่ไปเลย หน้าไม่เป๊ะดูหน้าเนี่ยเป๊ะเลยเห็นไหมนะอ๋อ อ๋อ ว่าแล้วก็ไปกินต่อ <laughs> เป็นตาสร้างเนาะอีนี่เนาะ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเด้อ บ๊ายบาย